อ่ะเอาเลยเนาะ อ่ะอ่ะค่ะเป็นไงคะวันนี้มาเปิดตัวหนังที่ทุกคนรอคอยทั้งสองคนเลยรู้สึกไงบ้างคะ
ครับผมก็วันนี้อยู่กับหนังเรื่อง How to Train Your Dragon นะครับผมก็เอ่อผมภูวินเป็นผู้ให้เสียงภาษาไทยกับ Hiccup ครับ
ใช่ค่ะสยาโมค่ะ เป็นผู้ให้เสียงภาษาไทยในบทแอสตริดค่ะ
อ่าก็จากที่มันเป็นแอนิเมชันเนาะอันนี้มันเป็นแบบเล่นแบบที่แสดงจริงอะไรเงี้ยรู้สึกไงบ้างเอ่ยแล้วเราก็ได้มาพากย์ด้วย
ครับผมก็เอาจริงๆรู้สึกว่ามันสนุกมาก คือก็ต้องบอกตามตรงว่าตอนเราได้พากย์เนี่ยเราก็มีการได้ดูกันนิดๆหน่อยๆเนาะรู้สึกว่าเฮ้ยมันคือ How to Train Your Dragon ที่เราได้ดูตอนเด็กๆเลย แต่ว่าเอามันทำใหม่นำเสนอใหม่ในเวอร์ชั่นของ สองพันยี่สิบห้า ด้วยแบบภาพที่ถูกอัปเกรดมาเป็น Live Action แล้วก็ตัวเขี้ยวกุดเองที่ถูกอัปเกรดมาเป็น Live Action เหมือนกันก็รู้สึกว่าสนุกมากๆทั้งคนที่เป็นแฟนของซีรีส์อยู่แล้ว แล้วก็คนที่เป็นรุ่นใหม่ที่ยังไม่เคยดูเนี่ยน่าจะสนุกไปพร้อมๆกันกับหนังเรื่องนี้เลยครับ
อ่ะก็ต้องเป็น Hiccup แบบเวอร์ชั่นไหนมันต้องเป็น Hiccup แบบ แบบตามตามในหนังเลย
เอ่อ
เป็นแบบ
อุบไว้ก่อนดีกว่าว่าเป็น Hiccup แบบไหน
อ่า
แต่ว่าบอกเลยว่าเอ่อสำหรับทั้งคนเก่าและคนใหม่เป็น Hiccup ที่ทุกคนรักแน่นอนอ่า
สยามมนก็เป็นนี่แหละค่ะลูกก็คือเป็นเหมือนตาม character เลย
อ่าใช่ค่ะ มีคนบอกว่า
ผมเหมือนมาก
คล้ายใน Live Action คล้าย Astrid Live Action ค่ะ ก็ดีใจค่ะ นี่เป็นงานพากย์งานแรกด้วย กับการที่เราออกจาก comfort zone เดิมๆ ก็คือไม่เคยทำงานพากย์มาก่อน ใช่ค่ะ แล้วก็ในเรื่องนี้ถ้าถามว่าความว้าวก็คือว้าวในความทุ่มทุนสร้างอ่าจากภาพการ์ตูนเนาะเราไม่คิดเราคิดไม่ออกว่าพอมาเป็นภาพภาพจริงๆอะค่ะเขาจะออกทำออกมาได้ตรงปกไหมหรือว่าทำออกมาได้สมจริงสมจังไหมซึ่งเราสองคนในฐานะคนที่ได้ชมแล้วนะคะ ก็จะบอกเลยว่าคุ้มค่าแก่การมาชมแก่การรอคอยมากๆ
ครับ
แนมนิดนึงได้ไหมเขี้ยวกุดน่ารักขนาดไหนอ่ะ
หุยเขี้ยวกุดน่ารักขนาดไหนหรอ น่ารักมากน่ารักมากเลยคือเราแค่พากย์เรายังรักและเอ็นดูเลยเออแล้วนับอะไรกับคนที่แบบเป็นแฟนของเขี้ยวกุดมาเป็นสิบสิบปีแล้วเนี่ยโอ้โหผมบอกเลยว่าหลงรักตายเลย
แล้วหมดราคาก็น่ารักทั้งเรื่องอะเนาะ
น่ารักน่ารักก็รู้สึกว่าตรงปกค่ะ คือคนจะคาดหวังว่าจะตรงปกไหมหลาย ๆ อย่าง บอกเลยว่าตรงปกแล้วก็มันมีความอลังการมากกว่าตอนที่เป็นแบบแอนิเมชันด้วยค่ะ
ใช่ครับแล้วจริงๆแล้วนอกจากตัวเขี้ยวกุดเนี่ยตัวมังกรอื่นๆแล้วก็ตัว cast เองที่ไม่ว่าจะเป็น cast ของทั้งแอสทริดเองเอ่อของกลุ่มเพื่อนเองก็รู้สึกว่าทำมาตรงมาก
ตรงค่ะ
character คือตรงแบบตรงมากๆเลยแบบเอ่อรู้สึกว่าอุ๊ยเหมือนเอาตัวแอนิเมชันมาเป็น live action แบบไม่แบบถอดแบบมาเลยแล้วกันใช้คำนี้ได้เลยก็เลยรู้สึกว่าโอ้รอบนี้เขาทำกันได้ดีมากๆเลยครับ
อ่ะก็ฝากติดตามเนาะก็วันไหนเอ่ย
โอเค
เอ็ด
ก็ฝากนะคะวันแรกนะคะสิบเอ็ด มิถุนายนนี้นะคะ แต่ว่าวันนี้ค่ะสามารถซื้อบัตรล่วงหน้าได้แล้วทุกโรงภาพยนตร์เลยค่ะ มาให้กำลังใจสยามโมแล้วก็ภูวินกันค่ะ
ครับผมก็สำหรับ How to Train Your Dragon นะครับเอ่ออภินิหารไวกิ้งพิชิตมังกรนะครับผมก็ตอนนี้นะครับมีทั้ง Soundtrack แล้วก็พากย์ไทยนะครับผมก็ถ้าใครไปดูพากย์ไทยหรือเออ
เพราะว่าเออจะได้
มันได้อรรถรสอีกแบบหนึ่งครับผมบอกเลยว่าเอ่อทั้งสองแบบก็ไม่เหมือนกันก็แล้วแต่คนถนัดแล้วแต่คนชอบเลยเอ่อไม่มีถูกไม่มีผิดครับ
อืมค่ะแต่ว่าคุณถามหนูเสียงเป็นไงบ้างเอ่ยงานที่เราไม่มี
ครับผม ก็เสียงตอนนี้อาจจะ พอคนเข้าไปในหนังอาจจะแบบอุ้ยทำไมเสียงแตกต่างจังเลยเอ่อหนึ่งคือทำให้มันแตกต่างสองคือตอนนี้เป็นหวัดด้วย นิดๆหน่อยๆก็เสียงขึ้นจมูกเสียงขึ้นคอนิดนึงนะครับผมก็เอ่อ ใกล้หายละ
อ่ะแฟนๆเป็นห่วงแหละโอ้
ครับใช่ครับผมก็เอ่อไม่เป็นไรแต่ว่าถ้าอยากได้ยินเสียงผมแบบ healthy ก็ไปดูกันในหนังได้ถึงแม้เสียงอาจจะไม่เหมือนตัวจริงก็ตาม
อ่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
อ่ะไปถ่ายรูปแล้วถ่าย insert จ้า
ขออนุญาตกล้องนี้นะคะ ได้ยังได้ยังอ่ะพี่แกนพี่แกนก่อนเลย รบกวนอันนี้นะคะหนึ่งสองสามโอเคค่ะขอบคุณค่ะขออนุญาตกล้องนี้นะคะหนึ่งสองสามค่ะหนึ่งสองสามขอบคุณค่ะ
เขาไม่มีท่าเนาะ
ไม่มี
จริงที่เคยที่แบบ ทำแล้ว
เหลือเหลือแค่เขาไม่ใช่เอเชีย ทั้งสองคนเนี่ยมาเหมือนเหมือนในหนังอยู่นะ